รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก 150 ประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ
เจาะลึกตำนานเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ ทั้งการงาน การเงินและความรักกับเปาวลีพรพิมล อิ่มอร่อยกับสูตรเด็ดเมนูขาหมูน้ำแดง
และตอนนี้นะคะปออยู่ที่วิหารกลางของฝอกวงซันไทกัวซื่อซึ่งถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยงานพุทธศิลป์ที่สวยงามตระการตามากมายรวมทั้งยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะและที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือองค์พระประธาน3องค์ที่อยู่ณพระวิหารกลางแห่งนี้พระศรีศากยมุนีพุทธเจ้าพระอมิตภพระพุทธเจ้าและพระไภสัชคุรุพุทธเจ้าค่ะนอกจากนี้บริเวณโดยรอบยังมีองค์พระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยไม้จันหอมแท้เรียงรายประดิษฐานอย่างสวยงามตระการตามากๆเลยค่ะ และที่น่าทึ่งที่สุดนะคะก็คือแผ่นหินหยกขนาดใหญ่ที่แกะสลักเรื่องราวของพุทธประวัติบอกเล่าเรื่องราวความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนผ่านงานประติมากรรมซึ่งเป็นศิลปะชั้นเยี่ยมที่หาชมได้ยากค่ะ แต่ตอนนี้เราจะมาเริ่มกันก่อนในช่วงวิถีสี่ภาคพิธีกรสาวสวยน่ารักของเราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสความประทับใจที่จังหวัดไหนในเมืองไทยไปพบกับน้องน้ำทิพย์เลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาคสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้น้ำทิพย์อยู่ที่เมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ที่นี่มีตำนานเล่าขานว่าเป็นเมืองลึกลับและห้ามโกหก จะจริงแค่ไหนตามน้ำทิพย์ไปชมกันเลยค่ะ ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่มีภูเขาสลับซับซ้อนทำให้คนที่ไม่ชำนาญเส้นทางหลงได้ง่าย คล้ายกับเขาวงกตที่หาทางออกได้ยาก และที่สำคัญมาเมืองนี้ต้องห้ามพูดโกหก จากนิทานปรัมปราที่ถูกกล่าวขานต่อมาจากบรรพบุรุษ ได้กล่าวไว้ว่า ชายหนุ่มต่างเมืองได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวลับแล และมีลูกด้วยกัน อยู่มาวันหนึ่ง ผู้เป็นแม่ได้ออกไปธุระข้างนอก เจ้าลูกน้อยก็ร้องไห้โยเย ผู้เป็นพ่อพยายามทำทุกอย่าง แต่ลูกไม่ยอมหยุดร้อง จนในที่สุดจึงได้โกหกกับลูกว่า แม่มาแล้ว เมื่อชาวลับแลได้ยินเข้า จึงรวมตัวกันขับไล่ชายผู้นี้ออกจากเมือง เพราะชาวลับแลเป็นคนที่รักษาสัจจะวาจา ไม่พูดโกหก สวัสดีค่ะครูโอ๊ต นิทานที่ถูกเล่าต่อกันมาห้ามพูดโกหกเนี่ยจะเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหนคะ
ทานที่เล่าสืบต่อกันมา ซึ่งจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเนี่ยคือเป็นเรื่องเล่าเฉยๆนะครับ ซึ่งซอรับแรงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของที่นี่คำว่าซอเนี่ยเหมือนคล้ายกับว่าเป็นเครื่องดนตรี จริงๆแล้วมันคือการละเล่น แต่ใช้ภาษาพื้นเมืองในการแต่ง แล้วก็มีเครื่องดนตรีประกอบก็คือปีปัจจุบันเนี้ยมันจึงเป็นห่วงระยะสุดท้ายของซอรับแรงที่เราต้องอนุรักษ์ต่อลมหายใจซอรับแรงครูกำลังสอนอยู่
และวันนี้น้ำทิพย์ดีใจมากที่ได้มีโอกาสฝึกฟ้อนซอรับแรงกับน้องๆโรงเรียนพนมมาศพิทยากรค่ะ และนี่คือเมืองลับแลที่ไม่ลึกลับ เพราะที่นี่ยังคงรักษาสืบทอดต่อยอดประเพณีและวัฒนธรรม ให้คงอยู่โดยคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่า ถึงแม้ว่าเรื่องเล่าของเมืองลับแลจะเป็นนิทานที่ไม่มีหลักฐานมายืนยันได้ชัดว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่เรื่องปรัมปรานี้ก็สามารถนำไปเป็นคติสอนใจให้รักษาสัจจะวาจา และการโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำนะคะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งประเพณีที่ยังคงรักษาไว้ให้เป็นอัตลักษณ์ของชาวเมืองลับแล นั่นก็คือสลากฉลอมหรือค้างบูยา
ประเพณีอันนี้ทำมาตั้งแต่ดั้งเดิมแต่โบราณปู่ย่าตายายค่ะก็ดูเหมือนว่าตั้งเชียงใหม่เขาจะแบบตานก๋วยสลากนะแต่บ้านเขานี่เป็นฉลอมแบบนี้ฮะขั้นตอนก็ทำก้างแล้วก็พันตรงก้างมันฮะนะก็เสร็จแล้วก็ม้วนยาฮะก็มาห้อยให้รอบแล้วก็ทำดอกไม้ตกแต่งให้สวยงาม หมู่ญาติในบ้านเขาก็มาห้อมตังกันนะเพื่อความสามัคคีเนาะเสร็จแล้วก็ยกคือพระค่ะ ความเชื่อก็คือว่าอย่าได้อยู่เย็นเป็นสุขกันเพราะว่าเขาได้อุทิศให้กับบรรพบุรุษของเราแต่ดั้งเดิมค่ะ
สำหรับวันนี้น้ำทิพย์ต้องขอขอบคุณครูโอ๊ตมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และเราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาด พบกับแขกรับเชิญพิเศษกับเรื่องราวแสนประทับใจ ในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้คือนักร้องสาวมากความสามารถ ผู้ได้รับรางวัลการันตีความดีและความเก่งมากมาย อาทิ รางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ และรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเยาวชน ประจำปี 2555 เป็นต้น เจ้าของฉายาสาวสุพรรณเสียงดี หรือนักร้องสาวเงาเสียงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ จากความมุ่งมั่นที่จะเป็นนักร้องให้ได้ในชีวิตนี้ เธอจึงมุ่งหน้าเดินสายขึ้นเวทีประกวดมาแล้วนับไม่ถ้วน จนสามารถก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงได้อย่างสง่างาม วันนี้เธอจะมาเผยเคล็ดลับความสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน การเงินและความรัก พร้อมกับผลงานล่าสุด รวมทั้งธุรกิจครอบครัวที่ทำร่วมกับหวานใจ คู่บุญคู่สร้างอย่างแท้จริง เพื่อร่วมแบ่งปันประสบการณ์ที่มีค่าให้ท่านผู้ชมกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค คุณเปาวลีพรพิมล ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ปอก็นั่งอยู่กับคนดีสี่ภาคของเราแล้วนะคะ น้องเปาเปาวลีพรพิมลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหตอนนี้หลังชีวิตแต่งงานมานะคะ ออร่า คุณนายแล้วสวยขึ้น
โอ้โห อันนี้ออร่าหรือว่ามันอ้วนขึ้น
สวยขึ้นจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าใครติดตามผลงานของน้องเปามาตั้งแต่เริ่มต้นจะรู้ว่าอยู่ในวงการเนี่ยน้องเปามีแต่แบบอย่างนี้เลยนะสวยขึ้น
อืม
มีชื่อเสียงดังขึ้นรวยขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ สาธุค่ะ <laughs> เก็บไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> ค่ะ ความสำเร็จทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตของน้องเปานะคะ วันนี้แฟนๆวาไรตี้สี่ภาคคงจะรอฟังอยู่นะคะ อยากจะขอพาย้อนไปในวัยเด็กหน่อย เด็กหญิงเปาเป็นอย่างไรคะตอนนั้น
ค่ะ เด็กหญิงเปาก็อยู่สุพรรณบุรีเป็นที่รู้จักของคุณครู เป็นเด็กกิจกรรมด้วยค่ะ ตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
ตอนอนุบาลนี่ก็สายแดนซ์สายเต้น <laughs> เต้นเป็นแบบผู้นำเต้นของเพื่อนๆอะไร
อ๋อ
โตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มที่จะร้องเพลงตอน9ขวบค่ะ
แสดงว่าปลูกฝังมาตั้งแต่เป็นเด็กว่าจะต้องรักเสียงเพลงหรือเปล่าคะ
เขาเรียกว่าซึมซับจากคุณแม่ละกัน คุณแม่ชอบร้องเพลง เราได้ยินได้ฟังแล้วก็เอ้ยน่าสนใจก็เลยแบบว่าขอคว้าไมค์มาร้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เพลงมีส่วนผลักดันสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวน้องเปาเองยังไงบ้างคะ
คือหนูว่าเสียงเพลงเป็นอะไรที่ทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยมีชีวิตชีวา มีความสุขมากขึ้นค่ะเป็นกิจกรรมที่ทำให้ครอบครัวกลมเกลียวกันด้วย
ค่ะ แล้วจุดพลิกชีวิตที่ทำให้น้องเปามาเป็นเปาวลีพรพิมลเหมือนทุกวันนี้ได้เนี่ยเกิดจากอะไรคะ
ก็เกิดจากความมุมานะของครอบครัวเราเนี่ยแหละค่ะ คือเห็นว่าลูกชอบร้องเพลง คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งประกวดมาตั้งแต่ 9 ขวบ ค่ะ
ชนะตลอดหรือเปล่าคะ
อย่างละครึ่งเลยค่ะ แพ้บ้างชนะบ้าง จนมาถึงเวทีที่ทำให้เป็นชีวิตเปลี่ยนก็คือคว้าไมค์คว้าแชมป์
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นรายการที่ทำให้เปาได้มาแข่งกับหลายๆคนจากทั่วทุกภาคเลย
มีความรู้สึกกังวลไหมนะตอนนั้นนะคะโอ้โหเราจะต้องแข่งกับคนทั้งประเทศ
กังวลค่ะ
สร้างความเชื่อมั่นขึ้นมาได้ยังไงคะ
คือรายการนั้นเป็นรายการที่คิดว่าน่าจะเป็นรายการสุดท้ายแหละ ถ้าเกิดสมมติว่ารายการนี้จบลงแล้วยังไม่ได้เป็นนักร้องจริงๆทำใจไว้แล้วว่าเราก็จะตั้งใจเรียนต่อไป
ค่ะ
จะไม่ร้องเพลงแล้ว
โอ้โห เรียกว่าคุณเปาวลีท้าทายหัวใจตัวเองสุดๆไปเลยค่ะ บทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราไปตามกันต่อเลยนะคะ
และไม่น่าเชื่อความตั้งใจนั้นสามารถผลักดันทำให้น้องเปาประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ
ก็ เวทีนั้นทำให้เราได้ Champ of the Year มา
พอได้ที่หนึ่งมากลับกลายเป็นว่าเป็นการต่อยอดทำให้ชีวิตพลิกผันกับการได้แสดงภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์รู้สึกยังไงตอนนั้น
อันแรกดีใจเลยเพราะว่าเป็นงานแรกของเราในวงการบันเทิงด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกตกใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ทั้งแต่ด้วยความที่ผู้ใหญ่ได้ให้โอกาสทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องทำให้ได้น่ะไหนๆพี่ๆเลือกเราที่จะให้มาเล่นหนังเรื่องนี้แล้ว
และที่สำคัญสามารถทำสำเร็จได้ด้วยความตั้งใจและพลังขับเคลื่อนภายในต่อความศรัทธาที่มีต่อคุณแม่พุ่มพวงด้วยใช่ไหมคะ
เราเองเป็นคนสุพรรณบุรี แล้วเราก็ศรัทธาแม่ผึ้งมาตั้งแต่เราเด็กๆเลย พอได้มีโอกาสได้ไปประกวดในที่ต่างๆ เราก็จะมาขอพรแม่ผึ้งก่อนที่จะออกประกวด เหมือนเป็นสิ่งที่เราศรัทธาอยู่ในใจแล้วก็ถึงแม้จะไม่ได้เห็นแม่ผึ้งตัวเป็นๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรารักแม่ผึ้งมากๆค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งผลงานภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ส่งให้น้องเปาประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงอย่างแท้จริงเป็นที่ยอมรับของทุกคนเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนั้นเป็นงานแรกแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
จนมาวันหนึ่งเราไปออกงานเพื่อที่จะแบบโปรโมทหนังเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็มีพี่ๆแฟนๆมารอดูเรา เราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
นี่ เป็นถึงวันนี้แล้วเหรอ ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็เป็นอีกก้าวหนึ่งก้าวแรกที่ถือว่าเราก็มาได้ดีในวงการนี้ค่ะ
ทุกวันนี้นะคะใครๆก็ชื่นชมความน่ารักของน้องเปาอยากจะให้แชร์ตรงนี้เมื่อเราก้าวเดินทุกย่างก้าวเป็นบทเรียนประสบการณ์แต่เมื่อประสบความสำเร็จแล้วเราจะไม่ลืมตัวตนที่แท้จริงของเราอย่างไร
หนู รู้สึกกับตัวเองตลอดค่ะว่าหนูโชคดีมากๆ
ค่ะ
โชคดีที่พูดเหน่อโชคดีที่เกิดมาในเมืองเหน่อซึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์คือหนู
ค่ะ
ภูมิใจในทุกๆสิ่งที่เราได้รับมาหนูมองว่าถ้าเกิดเราสร้างภาพเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานถ้าเกิดเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเราไปที่ไหนไม่ว่าจะเวลาไหนก็เป็นตัวเราอยู่ดี
และที่สำคัญความเป็นตัวตนของเราตรงนี้แหละก็เลยกลายเป็นเสน่ห์มัดใจคุณสามีชีวิตหลังแต่งงานตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอิร์ธเขาเป็นคนที่สนับสนุนเราในทุกๆด้านอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าเราชอบร้องเพลงเขาก็จะให้เวลาเราแล้วก็สนับสนุนเราอยู่เบื้องหลังให้กำลังใจเรามากกว่า
ที่สำคัญตอนนี้ทำธุรกิจด้วยกันด้วยใช่ไหมคะธุรกิจนั้นก็คือ
ร้านหลานกลมกิ๊กค่ะเป็นร้านอาหารค่ะอยู่ที่สุคนธสวัสดิ์ค่ะทางเรียบทางด่วนรามอินทราค่ะก็เป็นร้านที่เปาเอิร์ธแล้วก็พี่อิงพี่สาวเอิร์ธเนี่ยช่วยกันทำ
ที่มาของชื่อร้านอาหารหลานกลมกิ๊กเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อันดับแรกเลยทางครอบครัวเอิร์ธนะคะคุณย่ามีร้านอาหารชื่อว่าบ้านกลมกิ๊กเปิดมาได้เป็น10 ปีแล้วหลานๆเนี่ยก็อยากต่อยอดอยากทำอาหารให้ทุกคนได้ทานร้านเราจะเน้นไปทางอาหารไทยซีฟู้ดนะคะแล้วก็อาหารก็จะเป็นแบบว่าสดใหม่นะคะก็ถ้าเกิดใครที่ไปทานที่ร้านก็จะได้เห็นแบบว่าอาหารที่ บ้านเราเนี่ยทานแบบนี้ค่ะคนที่มาทานก็จะได้ทานแบบรสชาติเดียวกับเราเลยเราเองก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเปิดกว้างอยากจะรับสิ่งดีๆเอิร์ธเองค่ะเขาก็เปิดรับประสบการณ์ทางด้านการทำอาหารจากคุณย่าส่วนเปาเองก็ได้รับประสบการณ์จากพ่อกิ๊กพ่อกิ๊กก็จะสอนเราในเรื่องการอยู่หน้าเวทีการทำอาชีพของเราเราควรวางตัวยังไงพ่อกิ๊กแบบ ถ่ายทอดออกมาเยอะมากโชคดีมากๆเลยที่ ได้เจอเอิร์ธแล้วก็ได้อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
คือครอบครัวเอิร์ธจะเป็นครอบครัวใหญ่ที่พี่ๆน้องๆพี่ปานาอาจะมีความแบบว่าเฮฮากันมากๆเลยคือ หน้าจอเป็นยังไงหลังจอก็จะเฮฮาแบบนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วพ่อกิ๊กจะเป็นคนที่ใจดีมากๆอยากทำอะไรแล้วก็ปรึกษาพ่อกิ๊กพ่อกิ๊กจะให้คำแนะนำได้เยอะมากๆค่ะ
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วมีความสุขแล้วก็ยิ้มไปกับน้องเปา
ค่ะ
สาวๆหลายๆคนก็คงอยากจะเป็นแบบนี้เคล็ดลับสู่ความสำเร็จในชีวิตทั้งเรื่องการงานการเงินและความรักด้วย
ค่ะ
น้องเปามีเคล็ดลับอะไรแบ่งปันสู่แฟนๆวาไรตี้สี่ภาคหน่อยค่ะ
ก็คือซื่อสัตย์ในอาชีพค่ะเราชอบสิ่งนี้แล้วเราก็จะพยายามทำตรงนี้ให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะเดินทางสายนี้มาเป็นระยะเวลา เกิน10 ปีแล้ว แต่เราก็ยังจะอยากรับอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วย แล้วเราก็โชคดีที่เราได้ทำงานสิ่งที่เรารัก แค่นี้ก็แบบมีความสุขกับงานที่ทำแล้วค่ะ
แล้วหลักธรรมประจำใจของน้องเปาคืออะไรคะ
ขอยึดหลักธรรมที่คุณพ่อคุณแม่บอกมาละกันนะคะ ก็คือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็โอกาสที่ดีไม่ได้มีมาง่ายๆค่ะ ในเมื่อได้รับโอกาสแล้วเราก็ควรที่จะทำมันให้ดีนะสุดความสามารถของเราเลย
ถ้าเราจะพูดถึงตัวตนของน้องเปา เปาวลีพรพิมลคำนิยามคืออะไรคะ
คนที่ ง่ายๆอะไรก็ได้ แล้วก็มีความสุขกับ เสียงเพลงค่ะ
ผลงานต่อไปจะมีอะไรมาเป็นพิเศษไหมคะ
ปีนี้จะมีอัลบั้มเปาลีวูดนะคะ เอาเปาวลีมาผสมกับบอลิวูด
เขามีบอลิวูดแต่เราจะมีเปาลีวูดแล้ว
เปาลีวูดเลยค่ะ
เป็นยังไงคะ
ไหนๆแฟนๆก็แบบว่าอยู่ในบ้านใช่ไหมในช่วงนี้ไม่ได้ออกไปต่างประเทศ เปาก็จะพาแฟนๆเนี่ยไปเที่ยว 5 ประเทศด้วยกัน มีประเทศไทยค่ะกับเพลงวรรณคดีสีชมพูนะคะ ประเทศอินเดียกับเพลงอมเพียง
โอ
ค่ะประเทศอียิปต์กับเพลงหยิบ
้ ค่ะ
ค่ะ ประเทศสเปนกับเพลงพ่อเจ้าประคุณทุนหัว
ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ ประเทศญี่ปุ่นกับเพลงไอชิเตรุค่ะ
ติดตามได้ที่ไหนคะ
ได้ที่ทาง YouTube Grammy Gold Official นะคะ ตอนนี้ก็ทยอยปล่อยเพลงค่ะ ทีละเพลงค่ะ
ทั้งหมดในชีวิตที่เดินมาจนถึงวันนี้ค่ะสิ่งที่ทำให้เรามีแบบทุกวันนี้ที่มีความสุขแบบนี้มีความสำเร็จแบบนี้จริงๆแล้วเกิดจากอะไรคะ
หนูคิดว่าความรักจากหลายๆสิ่ง ความรักจากคุณพ่อคุณแม่ ความรักจากผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเรา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เติมเต็มสำหรับหนูด้วย ทำให้ทุกๆอย่างในชีวิตหนูมีความสุขมากๆเลยค่ะ
โอ้โหชัดเจนนะคะบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้เป็นผลิตผลจากความรักโดยเฉพาะความรักความอบอุ่นในครอบครัวที่ปั้นน้องเปาวลีจนมาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมไทยจนถึงทุกวันนี้ค่ะและนี่คือความภาคภูมิใจของเราบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคน้องเปาเปาวลีพรพิมลค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตลอดการสนทนาในครั้งนี้ เราได้สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของนักร้องสาวคนเก่งคนนี้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจ สดใสเป็นธรรมชาติ ทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ถ่ายทอดผ่านแนวคิดและการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย บนพื้นฐานของความสุขและความพอเพียง น่าประทับใจอย่างยิ่งค่ะ และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค คุณเปาวลีพรพิมล
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ค่ะปออยู่ที่บริเวณพระวิหารขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมอวโลกิเตศวรซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแม่กวนอิมสูงถึง 37 เมตร และบริเวณโดยรอบพระวิหารแห่งนี้ก็มีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมประดิษฐานอยู่มากถึง 32 ปาง ให้เราได้กราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ภายในพระวิหารยังมีงานศิลปะที่งดงามน่าตื่นตาตื่นใจและน่าทึ่งมากๆ อีกสักครู่เราจะเข้าไปชมด้านในกันนะคะ แต่ตอนนี้ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วในช่วงเมนูสี่ภาคค่ะ
สนับสนุนโดยความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ซิงเกอร์ ว้าว น้ำพะโล้เข้มข้น เนื้อหมูนุ่มๆ พร้อมส่งกลิ่นหอมเรียกน้ำย่อยได้ดี คือสูตรเด็ดเมนูสี่ภาคในวันนี้ ส่งตรงจากร้านครัวบุญเลิศบางปูจังหวัดสมุทรปราการ ขาหมูน้ำแดง ส่วนประกอบมีดังนี้ ขาหมู เห็ดหอม ผักคะน้า อบเชย โป๊ยกั๊ก น้ำตาลอ้อย น้ำตาลปี๊บ ผงโกโก้ เกลือ น้ำซอสเย็นตาโฟ น้ำมันพืช น้ำเปล่า ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทอง เริ่มต้นด้วยการนำโป๊ยกั๊กและอบเชยลงไปผัดในน้ำมันร้อนๆแบบนี้ จากนั้นเติมน้ำตาลปี๊บและเกลือ คนให้ส่วนผสมทั้งสองอย่างละลายเข้ากัน ตามด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวและน้ำตาลอ้อย คนจนน้ำซอสเริ่มจับตัวข้นขึ้น จึงใส่ซอสเย็นตาโฟและผงโกโก้ละลายน้ำ คนต่ออีกครั้งจนได้น้ำพะโล้ที่เหนียวข้นแบบนี้แล้วพักรอไว้ จากนั้นนำขาหมูสดไปอบในหม้ออบลมร้อนด้วยอุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง จึงนำขาหมูไปทอดในน้ำมันร้อนจนเหลืองกรอบ พักให้สะเด็ดน้ำมัน นำขาหมูที่ได้ไปต้มกับน้ำพะโล้และเห็ดหอม รอจนเนื้อหมูนุ่ม ก็จะได้เมนูขาหมูน้ำแดงที่รสชาติเข้มข้นอร่อยลิ้นแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะขอขอบคุณฝอกวงซันไทกว่าซื่อที่ให้เราได้มาเยี่ยมชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอได้มีโอกาสมากราบขอพร องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประธานบุตรปางประธานพรปางประธานทรัพย์และปางสมปรารถนานับว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งค่ะฝอกวงซันไทกัวซื่อถนนคูบอนกรุงเทพมหานครเปิดทุกๆวันเว้นวันจันทร์วันเดียวค่ะตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel สถานีรักโลกนะคะ วันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองอาทิตย์หน้ากลับมารวมพลังรักความเป็นไทยร่วมกันอนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานจากรุ่นสู่รุ่นสืบไปในวาไรตี้สี่ภาคสวัสดีค่ะ